เป็นไหน สวัสดีพี่ๆทุกคน <laughs> นี่คือการ หลังจากที่พายุจบเราซ่อมบ้าน ถามว่าลุงแม็กจะไหวไหมลุงแม็กจะขึ้นหลังคาได้ไงว่ามันร้อนอย่างเงี้ย
ขึ้นเป็นทั้งคุณ
ลุงแม็กต้องไปหาคนมาอีกคนนึง
มันขึ้นมันสั้น
ฮะ
มันจะตีลังกาแม่นี่แหละ
ตีลังกาขึ้นเอาสับต้นกล้วยทิ้งไอ้สับมะกอทิ้งหมดเอ้ยหาหนูออก เอาออกก่อนก็ได้ เดี๋ยว
หมอนใส่ไปไหนมันหักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ลุงแม็กทำให้ใหม่นะ
มันหักแล้ว
ลุงจึ้งเก็บจานให้หนูก่อน
มันหักหลายหมดเลย
นี่แม่งหล่นหมดเลย เย้ขอบคุณ thank you
โอ้มันหักแล้วนะทำไม่ได้เนี่ย
ฮะ
นี่มันหักไปแล้ว
ก็นั่นแหละหนูถึงบอกให้ลุงแม็กหาเสามาให้หนูหน่อย
เสาก็จะดำ มันจะได้เสาก็ได้
แต่กระดานนั่งได้อยู่เอามันขึ้นมาก่อนเผื่อมันซ่อมได้ลุงแม็ก นี่ FC ซื้อให้แม่น้อยเขาซื้อให้เนี่ยหนูก็เก็บไว้ โอ้โหลุงแม็กแดดอย่างนี้ลุงแม็กจะขึ้นแดดเหรอขึ้นหลังคาไหวเหรอ ฮะ
ที่เขาพูดว่าที่เป็นไปได้
นั่น
โอ้ยไปเล่นแล้วที่เป็นเรื่องของยา ทำอะไรกัน
หลังคานั้นสิเสียแต่ว่าโค้งมันสิได้อยู่แต่ว่าหลังคาอาจจะเสีย
หลังคาเสียก็ช่างมันโค้งไว้ก่อน
โค้งอาจจะได้อยู่หลังคามันสิถึกน้ำ
มันสมไว้ดอกมันพังไปแล้วสมไว้หมดเลย
ฮะ
ที่มันหักแตกไปแล้วมันสมไว้ดอก
เราต้องเอาเสามาเปลี่ยนมันได้ไหม
โอ้ยเสาเปลี่ยนเป็นเสาเลย
ต้องไงก็ต้องเอาขึ้นเพราะว่ามันฝางทางเขา
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นแน่แล้วแต่ว่ามันอยู่สภาพเก่าไม่ได้แล้วมัน ไม้มันผุไปแล้ว
ใช่
เออไม้ผุ
มันเป็น 2 ปีแล้วเนาะ
เออ
ลุงจุ้งแล้วทำร้าวให้เหมือนเดิมด้วยนะ
เดี๋ยวจะมัดจองให้มันได้เดี๋ยว
มันที่ออกมานะไอ้พวกนั้นอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นลุงแม็กใจเย็น
หาวิธีกันลมว่ามี
ลมคนละจองคนเดียว
หนูช่วยไม่ได้นะ
เข้ามาจมมาพี่หน่อย จมมาพี่หน่อยเอา จมไปไง จมก่อนที่กันเดี๋ยวนะ ลองดู เอาลากว่าลึกเดี๋ยวค่อยๆ ลึก กึบ
อีกหน่อยนึง
กึบ ลึก
โอ้ยอยากจะช่วยแขนก็เจ็บได้ FC เอ้ย ช่วยไม่ได้
ดึงได้ป่ะลึก กึบ เอาที่ละ เดี๋ยว จุ่มแล้ว จุ่มหินแล้ว จุ่มหินแล้ว
เชือกมันดึง
เป็นผู้เล่น
เชือก น้ำบ้านเราไม่รั่วแล้วเนาะ
บ่รั่วมันบ่เท่าไหร่มันบ่
ไม่รั่ว บ่
โอเค
ไม่ไหลแล้วโอเคแล้ว
มันได้แล้วมี
แล้ว
เชือกก่อน
เชือก นี่ฟันตรงนี้ทิ้งไปโหลดได้เอาขึ้นง่ายๆดิ
มันกินรถอ่ะ
เออ มั่งไม่โหลด เชือกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหาเชือกก่อน
เชือกก็มีแต่เชือกบางๆหน้าบ้านหนูเนี่ย
เดี๋ยวต้องใส่เชือกจอง
เดี๋ยวใจเย็นๆลุงแม็กใจเย็น
ทำยากเลย
มันไม่ยากหรอกตอนขึ้นหลังคาเนี่ยเราทำไงกัน
โอ้ตอนขึ้นค้ามันขึ้นยากดอกขึ้นค้า
ขึ้นหลังคาไม่ยากใช่ไหม
มันฮ้อนี่
ไอ้น ยากกว่าใช่ไหม
มันฮ้อนอยู่ฮ้อนนะบ่ได้ใส่
หรือจะมาขึ้นตอนเย็น
เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้ให้มันแดดอ่อนก็ได้
ใช่
ดูก่อน
ดูสถานขึ้นไปดูสถานการณ์ก่อน
ดูสถานการณ์มันทำแบบไหนจะเอาแบบไหน
จะทำอีท่าไหนกัน
ถ้าไหนมันถึงแก้ปัญหา
เพราะว่าเอาสังกะสีแปะแปะแปะยิงยิงก็จบเนาะแต่ตอนนี้มันร้อนเนาะ
หลบมันแผ่นน้อย
บ้านแล้วบ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นไง
ไปบ้านแค่หลบด้านหน้าออกเฉยๆ
เออ
เขาก็ทำนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
เออ
ออกแค่แผ่นเดียวไม่ยาวประมาณนี้เลย
ขนาดในหมู่บ้านนะยังโดนเลย
โอ้หลายหลังที่มัน
กี่หลัง
หลังคาจะถ้ามันนานกว่านี้สงสัยจะออกเยอะอยู่หลังคาบ้านนะอันนี้มันไม่นานเท่าไหร่มันลมไปแล้วก็หายไป
เหรอ
ถ้าเป็น2-3 ชั่วโมงเนี่ยโอ้อันตรายอยู่
เออ
ลงแน่
เขาบอกว่ามันจะมาวันที่6อีกลุงแม็ก
นั่นเดี๋ยว
ก็นั่นแหละตอนนี้ขึ้นไปยิงยิงมันทุกแผ่นเลยนะเอายึดใหม่เลยนะลุงแม็ก
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่ให้มันดิ้น ลุงกิ้งจะได้เชือกไหม
ทดน้ำก็นาดิทดน้ำมันเข้าอยู่ดิ
ผู้ใดโทษน้ำเข้านาก็ไม่รู้
มันเข้าอยู่วะเข้าอยู่
เราต้องลองดู
เออ
เออ
เออเอา
โอ้โห สำนักงาน
เดี๋ยวนะ
อึบ
เอาเดี๋ยวนะ
เนิบอึบ
เดี๋ยวเอาเชือกผูกไหมก่อน
ฮะ
ดึงไม่แก
ผูก บ่ไปมันต่ำมันจ่อแล้ว
โห
เอาคอยสู้ไปคอยสู้ไปเหรอ
ต้องผูกไปมัน
เดี๋ยวคอยสู้ไป
เสาเสาฉีกหมด
ของมันพังหมดแล้วนั่นไม่ได้หรอก
เออ
มีแต่พังหมดแล้วนะ
เออเดี๋ยวก็ให้ลุงแม็กซ่อม
ตกเขาวางกลางๆเนี่ยบ่
กลางเตะ
กลางมองหลังคามอง รัด
กลางเลยครับคอยพ้นมัดได้คอยสู้ไปอ่ะ
ฮะ
คอยสู้ไปได้ไหม
บ่เอาปล่อยมันดู
เนี่ย
ไปเหยียบ
ไปดูไปลงพี่เนาะ
เอาปกหัวไปลงไปโลด
เอาเจ้าดึงไปไว้ติดดึงมาด้วยนะ
บ่ได้ไว้มันช่วงจ่อเบิดช่วงดึงมันเบิด เอามัดปลายมัน นี่ตกมาวางกลางอ่ะ
นี่ตกตรงรูลุงแม็ก
นี่เจ้
ลงสันมันสันกลางว่าลงใต้คุณไหม
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอาคุณได้บ่เอาวางพื้นเหมือนไหมคุณอัน
เออเนาะ
อกไก่เออ
เอามา เดี๋ยวล่ะ เชือกกบไปพี่เลย
เชือกไม่ไปโอ้ยมันแช่น้ำซะจนมันผุหมดแล้ว
ขาดแล้วไม่ต้องเราทิมแล้วใช้ไม่ได้หรอกขึ้นไปอะ
เดี๋ยว
ขึ้นไปก็ใช้ไม่ได้ นอกจากว่าขึ้นจากน้ำมันเฉยด้วยเนี่ย
เอาขึ้นจากน้ำเฉย
เดี๋ยวให้มันได้ก็ให้มันได้ก็ดีไป
ไม่ใช่ว่าไปใช้ได้อีกด้วยเนี่ย มันพังมาแล้วเนี่ย
ถ้าได้จำ ระยะเวลามัน
มัน
เอาตามสังขารมันเนาะ
เป็นลานแล้ว อ้าว
เดี๋ยว
ไป
มัดก่อนเดี๋ยว
อย่าเพิ่งใจเย็น
ไปยัง
มันบ่มีมันบ่มีจังหวะดึงขันบ่มัด
เห็นไหม
เอา
เอาดึง
อึ๊บ
ดึง
เห็นไหม
ดึงดึง
อึ๊บ
ดึงดึง ดึงดึง ดึงโอ้ ปึ๊บ
โอ้โหต้องขอแรงเขาบ้านนู้นน่ะลุงแม็ก นู้นน่ะ
ส่งผักเสาที่
แต่น้าจึงไม่ไหวแล้วคนเดียว มาลุงแม็กต้องมาช่วยน้าจึงดึงทางนี้เลยมันพังก็มันพัง
มา
นี่
ถูกไหม
ฮะ
ลุงแม็กมาทางนี้
ฮะ
มาช่วยดึงลุงจิ้งดึง
เว้ย ดึงขึ้นบนมันจะขึ้นบนหรอขึ้นบนมีปูนผักข้างล่างอ่ะ
ได้อยู่
ข้างล่างสูงข้างล่างเนี่ย
มาลองมันก่อน
ขึ้นบ่
ลองดู
มาลองก่อนมันจะว่าแห้งๆมาถึง
คันมีคนผักเสาสองเสาเดียวขึ้น ได้อยู่
โอ้ยเดี๋ยว
แดด
ขึ้นได้ถึงต้นโอ้โหซอยด้วย
เขาจะแห้ง พ่อ
บ่ได้เลย
เอาลองมาดู
บ่ได้ว่ามันต้องขุดอยู่ขึ้นไปได้วะ
นู่นลูกเขยเขาน่ะ ลุงแม็กรู้จักบ่
จากเขา
ผมไม่เคยใส่เขานี่
ที่ใส่หัวนะ คันมี ไอ้นั่นดึงเลยบ่
อะไร
ไอ้นั่นดึงเขามาสู้เขามาสู้สองขาเขาไปขึ้นได้สูง
โอเค
เดี๋ยวหาหมองมัด